อะไรพี่
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะอยู่กับผมช่องในโพธิ Channel วันนี้น่าจะเป็นแอดมินของสามช่องเลยใน
เราก็
FC นะครับ เดี๋ยวพา FC เนาะมาหาอยู่หากิน
อืม
หลังจากวันนี้เราถ่ายคลิปฝนตกเนาะ
อืม
ซึ่งหมู่บ้านที่ฝนตกนะมันอยู่ห่างจากเราประมาณกี่กิโลสองโลได้ไหม
สองเกือบสามโลนั่นแหละเข้าไปในหมู่บ้านอืม
เกือบสามกิโลแล้วทำไมที่บ้านเราฝนไม่ตก
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มันมันอุตส่าห์ดีใจอะนะ
ดีใจเรื่องอะไร
ดู ดีใจว่าวันนี้จะได้การกบ
อ๋อ จะได้เข้าโคกเข้าป่าบอก
อ่าจะได้หาดอกกระเจียวหาอะไรว่ากันไป
อ๋อ
มันฝนตกมันของป่าออกเลย
เฮ้ยแต่โซนทางบ้านค่อยนี่
ตกไหม
เปียกเลย ต้นมงต้นไม้ค่อยชุ่มเลยเลย
เหรอ
อืม
ดู
ช่วงค่อยขับรถเข้ามาตามทางเมื่อกี้เนี่ย ถนนนี่ไม่มีฝุ่นเลย
แต่มันไม่ตกอยู่บ้านนี่นะอยู่บ้านข่อยนี่
เออแถวนี้นี่ แถวนี้คือแห่งเนาะ
แหงบ่มีหยังเลยนี่
เออ เฮ้ย
มันตกไม่ทั่วฟ้ามันมาเว้นหมู่บ้านผมนี่ มันไม่ใช่แล้วนี่
เราเราห่างกันประมาณกิโลหนึ่งเนาะ
เทวดา เจ้าคือเห็นแนวนี้
เออจริง แต่บ้าน
เจ้าเป็นคนลำเอียงได้นี่ไดเทวดา
บ้านควายนี่คือเปียกเปียกชุ่มเลยเปียกชุ่มเลย
โอ้ยเทวดา
ค่อยก็สบายใจเลยวันนี้ค่อยไม่ได้รดต้นไม้ เอาข้าวโพดค่อยอะน้ำเต็มร่องเลยตอนเนี้ย เออ
ฝนตกอะนะ
เออฝนตกน้ำเต็มร่องข้าวโพดเลยของค่อยอัน
โอ้ยยอ มันอะไรกันหมู่บ้านเจ้ากับบ้านค่อยนี่มันห่างกันนิดเดียวเอง
เออ อ่าประมาณกิโลหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งนี่ครับ
เออ
FC
นะ
เนี่ยเราก็จะไปใส่หมองเนาะพี่น้องเนาะ
เสมองเสมอง
อ่าๆ
โอ้เจ้าเหมือนจะเหยียบได้มันเลยนะ โอ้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 มาคอยถือกล้องให้ไหม
เขายกยกสุดแขนเลยนะคลิปนี้เขายกสุดแขนเลยนะโอเคครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปใส่มองของอีกที่ยูนะครับ
อ่ะ อ่า
มามาไม่ไม่
ล่าสุดพี่บ่าวก็ลงน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ผ่ากลางนะ
ใส่ไหน
ผ่ากลางนะผมอ่ะ
ฮะผ่ากลางเลยเหรอ
เอ้ย นู่นนะ
ผมจะผ่ากลางเลย
พี่บ่าวพากลางเลยนะพี่น้อง
ผมชอบผ่ากลาง
ไอ้ยาเจ้าลอยน้ำยังไง
ซียูสวัสดี
โหผมเกิดมา
เจ้าใส่จอร์ด W บูทอ่ะ
เกิดมาผมก็
คลิปนี้ XECU
ฮะ
เกิดมา
พี่บ่าวเจ้าใส่บูทไม่ใช่เหรอ
มา จะใส่มองพี่น้องนะครับ
แต่อยู่
เฮ้ย
ใส่มอง
น้ำมันลึก
น้ำไม่ลึกวาสัน
จะใส่เกลือบูทลงไปเหรอ
ได้สิผมอ่ะ
ผมกลัวจะสละเกอร์บูทงานนี้แหละ
เฮ้ยผมดูน้ำตรงนี้ผมเกิดมาผมเล่นน้ำเลยตรงนี้
เอาเลย
อืมผมผมจะรอดู
ผมขออนุญาต
เจ้าจะใส่ตรงไหนนี่ พี่เอก
นี่ตรงนี้เลย
พี่เขาบอกว่าให้ค่อยใส่ไปตามขอบนี้เลาะขอบนี้
ล็อกคอบนี่ เออ
อ๋อเลาะขอบ อันนี้จะใส่ตรงกลาง
ผมผ่ากลางนี่เออนี่
เจ้าจะผ่ากลางตรงไหนอ๋อ เจ้าผ่ากลางแล้วก็ย้ายไปฝั่งโน้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ คนละฝั่ง
เอกกี้ล็อกล็อกข้างไป
อ่ะพี่เอกเลาะข้างนะ เจ้าลัดเลาะข้างๆเอา
อืม
นี่ FC ก็มีทรัพย์สินมีค่าก็จกออกมาให้หมด
เก็บก่อนเงิน
นี่ไม่ใช่การปล้นนะแต่การลงน้ำนะพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยอ้าอะไรนะ เฮ้ย อมน้ำพูดพูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่รองเท้าบูทลอยน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา
ไงรู้แหละ
ใส่รองเท้าบูทลอยน้ำพี่น้อง
ไม่เขาจะรู้ว่าช่องไหนที่ลึกช่องไหนที่มัน
หากินตลอด
ที่มันโล่ง
ไอ้ยา
เขาเป็นคนที่มีเซน
มีเซนส์
เซนอ่าไม่ใช่เซนมีเซน
อ๋อเซนเซนเซนของอะไรโอ้ คนละเซนกันแล้ว
นะ
นี่นะพี่ก็จะลงนะโน่นโน่นคุณพาดใส่ไม้ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเอกจีซียูลงเลยดีกว่าพี่น้อง FC ท่านนะครับ ไหนอะ
มันมีไม้ให้คุณแล้วน่ะเออ
นู่นนะ โอเค
คุณกลับใส่นั้นเลย
โอ้ย
เป็นไง
ทำไมอากาศเย็น ลมพัดเย็นดี
น้ำเย็นบ่
เออ อากาศลมเย็นอะ
โอ้วันนี้น้ำเย็นเนาะเป็นใจเนาะ
อือ อืมสวยเลย
นี่นะ FC
เออ
พวกเราก็หาอยู่หากิน
ตามสไตล์พี่น้องพี่น้อง
อ่าคือจะลงพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้ เพราะว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งถือกล้องนะ FC
ใช่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสลับกันถือเอา วันหน้าผมก็ลงให้พี่เอกถือกล้อง
พรุ่งนี้เช้าคุณสองคนน่าจะได้
นะครับ
ถือกันสองคนแหละ
อืมถือใครถือมันเนาะ
เพราะผมมีธุระเมื่อเช้าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าคุณมีทะลุบ่
ธุระ
อ่า
ตอนเช้า
นี่ในซีพี่เอกก็มีทะลุธุระนะ แต่ว่าช่วงนี้เราพูดกันแล้วนะว่าเราจะทำบ้านให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำให้มันมิดชิดก่อนเนาะ
เอาให้เรียบร้อย อืมอืม
นะครับเออเก็บให้มันเรียบร้อยเพราะว่าสงสารน้องผู้หญิงนะน้องผู้หญิงก็
เก็บให้เรียบร้อยเลย อืมใช่ แล้วน้องน่ารักด้วยนะ
เออสองคน
เออน้อง
นะ
เห็นผม
เราเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะ FC
เป็นห่วงจริง ๆ เป็นห่วงจริงผมเห็นแล้ว
เออ เป็นห่วงจริง
คือมัน
น้องน้องหน้าตาดีด้วยนะ น้องน่ารักด้วยนะก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยประเด็นนะ
อืมอืมอืม ใช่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 ครับ
จริงๆอ่าไม่ไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรอก FC
นอนมันโล่ง
เออไม่เกี่ยวหรอกนะ
โอ้ เราเป็นผู้ชายนอนโล่งๆแบบนั้นก็ยังรู้สึก
เราขนาดเราเป็นผู้ชายเรายังรู้สึกเนาะ
รู้สึกนอนไม่หลับอะ นอนไม่หลับเลยเรานึกสภาพดูมีแต่ผู้หญิงอะ
อืม
ปัญหาคือเราไปเห็นยังไง
อืม
เราไปร่วมไหม
อืมทำไมมันติดแหนงแล้วนะมันหมานแล้วนะ
ได้แล้วปะ
เออ มันได้แล้วนะ <laughs> โอ้เจ้าขึ้นหมานใช่นะ
เออได้แล้ว อืม
โอ้หมานแล้วได้เจ้านะเฮ้
อืม
มันทำไมจะมิดคอเลย
เออ นี่ขอบนั่นนี่
ไอ้ยอมิดคอ มิดคอ
อืม
ส่วนพี่บ่าวก็โน่นนะ FC วันนี้เราไม่เอามองตาเล็กมา
เพราะว่าได้ปลาเยอะเกิน
เพราะว่า เรามันมันจะได้ปลาเยอะเกินใน FC เราจะกินแต่ปลาใหญ่ปลาเล็กเราไม่กิน นะเราอ่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลยโลภไม่ไม่ค่อยโลภนะ
ปลาเล็กเก็บไว้ให้เขาขยายพันธุ์ต่อ
อืมส่วนปลาใหญ่อันที่มันไข่เราเอาไปกินหมด
เอาตัวใหญ่ๆดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปลาไซส์ใหญ่อะ
เราเอาไปกินหมด
มันกำลังดี ปลาเล็กก็เดี๋ยวก็ต่อ
เออ
เดี๋ยวมันก็อยู่ได้
อืม
ขยายพันธุ์ต่อ
นี่ FC เราก็มาใส่มอง โอ้
เอาแล้วจะมาขวางทางผมป่ะนะ
ฮะทำไมเจ้า เอาโค้งบอกเข้าโค้งมาล่ะ
ขี่โค้งดีๆ
โอ้ เข้าโค้งนะ FC
ขี่โค้งดีๆนะ
ผมผมอะ
นี่นะ FC ทุกท่านนะพี่ก็มิดคอเลย
มิดคอ
โอ้เราหาอยู่หากินแบบนี้ก็โอเคเลยเนาะ
ผมมิดคอ
มันมัน ผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้วนะตั้งแต่มามาบ้านนี่
กี่ที ผมผมกินกี่ทีแล้ว
ของเจ้าบ่หกหกหก
เออ พอแล้ว
พอแล้วบ่
เออต่อไปผมผมงมหอย
โอเค โอเค
เมียบอกไง
ของ ของพี่บ่าวพอแล้วนะ FC
งมหอยต่อ
พี่บ่าวเอาหวัดดีกล้องหน่อยเอา สวัสดีสวยๆหน่อย
สวัสดีครับ
เออ มันต้องอย่างนั้นนะพูดเพราะๆหน่อย